ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมศุภรักษ์ ศุภเอมนะครับ ก็คลิปนี้จะไม่ได้เผยแพร่เป็น Public นะครับ จะดูได้เฉพาะเพื่อนของผมเท่านั้น คือจะมีเรื่องที่แบบผมอยากจะบันทึกไว้ เป็นเรื่องที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้มีความเปลี่ยนแปลงในตัวเองบางอย่างหลายอย่างเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายเงินการออมนะครับ แล้วก็เรื่องของการฝึกสมาธิเจริญสตินะครับ เรื่องของการออกกำลังกายนะครับ นี่คือสามเรื่องหลักที่ที่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็น่าพอใจมาก โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ย ซึ่งปกติผมก็ไม่ได้เป็นคนใช้เงินเปลืองอะไรนะครับ แต่ว่าก็ใช้เงินเกินตัว ก็คือหาได้สิบอาจจะใช้ไปสิบเอ็ด สิบสอง โดยไม่รู้ตัว แล้วผมก็แก้ปัญหานี้ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณโค้ชหนุ่มนะครับ มันนี่โค้ช ซึ่งผมก็ทำแผนการรายรับรายจ่ายล่วงหน้าหกเดือน ก็ปรากฏว่าพอทำออกมาแล้วเนี่ย มันก็ช่วยให้ผมเห็นเรียกว่าอะไร กระแสเงินสดว่าเออเงินจะเข้าจะออก จะต้องมีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ จริงๆรายรายรับมันก็ไม่ค่อยได้เพิ่มอะไรมากนะ ผมผมปีนี้ผมไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เอ่อแต่ก็ทำพอให้รู้ว่าเออเงินมันมันจะพอไหมทำงบล่วงหน้าหกเดือน ประมาณรายจ่ายคร่าวๆ ว่างบจะพอไหม ซึ่งก็พอนะครับนะ แต่ว่าจะต้องตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นทิ้งไป ก็คือผมก็กำหนดว่าวันหนึ่งวันหนึ่งจะใช้เงินประมาณสามร้อยเก้าสิบบาท ก็มีงบให้ตัวเองช้อปปิ้งบ้างนิดหน่อยแต่ว่าจะไม่ให้ช็อปเยอะแล้วก็จะออมเงินทุกเดือนจำนวนมากจำนวนน้อยผมไม่ได้กดดันตัวเอง แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ พอทำไปเรื่อยๆเนี่ย ก็มาสำรวจสินทรัพย์สำรวจหนี้สินตัวเองก็พบว่าเออตัวเองมีสินทรัพย์เยอะกว่าหนี้สินพอสมควร ก็ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมใช้เงินเกินตัว เพราะว่าสินทรัพย์เยอะหนี้สินน้อยกว่าสินทรัพย์ แต่ว่าพอใช้เงินเกินตัวเนี้ยหนี้สินก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สินทรัพย์มันก็อาจจะไม่เพิ่มตาม ถ้าอย่างนี้มีปัญหาเงินผม ตั้งสติได้ก่อนมาควบคุมรายจ่ายทำยังไงควบคุมรายจ่ายก็คือตั้งแต่ทำงบล่วงหน้าหกเดือนแหละ แล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายรายวัน บัญชีรายจ่ายรายวัน ส่วนรายรับเนี่ยทำเป็นรายเดือน ก็จะรู้เลยว่าทุกวันผมจ่ายอะไรไปบ้าง นะครับ ของที่ผมซื้อส่วนมากก็จะเป็นซื้อ Lazada ซื้อออนไลน์ นะครับ แล้วก็ซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ซื้ออาหาร ก็พบว่ามันมีรายจ่ายหลายๆอันที่มันตัดออกได้ ก็ยังไม่ครบปีดีผมน่าจะมีเงินสะสม ในปีแรกที่ออมได้น่าจะถึงแสนบาท ซึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อน นอกจากไม่ได้แสนแล้วยังติดลบเป็นแสน นะครับ ดังนั้นก็ถือว่า สามารถตั้งหลักได้มีเงิน ส่วนเรื่องการออกกำลังกายก็ โควิดแล้วก็ออกกำลังกายในห้องนอนเป็นหลัก นะครับ ก็ใช้บาร์เบล ใช้แคทเบล ดัมเบล ก็ แล้วก็ยางยืดก็สามารถ บริหารร่างกายได้เกือบเกือบทุกวันในกล้ามเนื้อหลายๆส่วน จริงๆออกมากไปเนาะ ถ้าออกมากแล้วต้องมีวันพัก คราวนี้ผมปีนี้ปีหกหกผมก็จะว่าวันพักในการบริหารกล้ามเนื้อก็จะเป็นทำ cardio ไป ปีหกห้าเนี่ยกลัวไม่ค่อยออกไปวิ่งหรือออกไปอะไรที่ชุมชนเท่าไหร่กลัวติดโควิด แต่ว่าก็ไม่ติดนะครับ รอดมาได้ทุก season นะครับ ปีนี้ก็จะนอกจากจะ ออกกำลังกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็จะ cardio อาจจะวิ่งอาจจะเดินเร็วอะไรพวกนี้ เข้าไปในโปรแกรมด้วย แล้วก็ ใช้โปรแกรมอาหารกินค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ สร้างกล้ามเนื้อ จะมีบางช่วงที่มี diet ควบคุมอาหารบ้าง นะครับ แต่ว่าจะไม่นานเกินไปอาจจะควบคุมสักเดือนหรือเดือนครึ่ง แล้วก็ อีกสักสองอาทิตย์ก็มากินตามสบายค่อนข้างเยอะ เพื่อจะไม่ให้ระบบเผาผลาญมันลดลง แล้วก็มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ซึ่งโดยรวมระบบเผาผลาญจะดีขึ้น ก็คือปีหกห้าเนี่ย น้ำหนักก็แทบไม่ลดนะ แต่เอวลด ไปสองนิ้ว สามนิ้วประมาณนี้ครับ ถ้าบางช่วงมันอืดๆหน่อยก็เอวลดสองนิ้ว ถ้าช่วงไหนมันฟิตๆหน่อยก็สามนิ้ว ซึ่ง ปีหกหกก็อยากจะเอวลดลงอีกสักสองนิ้ว นะครับ โดยที่น้ำหนักอาจจะลดจะเพิ่มผมไม่ได้สนใจ ก็อยากจะให้มันมีกล้ามเนื้อเห็นลางๆ กล้ามหน้าอกกล้ามแขน นะครับ อย่างน้อยเส้นเลือดขึ้นแล้ว กล้ามหน้าอกก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนแล้ว แล้วก็ถ้า cardio เพิ่มขึ้นเนี่ย ร่างกายก็น่าจะแข็งแรงขึ้น นะครับ ปีหกหก plan ไว้ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ที่ทำได้แล้วดีใจคือ ได้ทำสมาธิ ฝึกสติ นะครับ ท่องบริกรรมคาถาด้วย ซึ่งเป็นคาถาที่แบบแปลไทยนะ เช่นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เออ หรือว่า เอ่อ ตั้งสติดีๆนะครับ จะได้ไม่มีตัวกูของกูอะไรพวกนี้ครับ เป็นคาถาที่ท่องแล้ว นำไปสู่การหลุดพ้น การมีสติ การเลิกยึดมั่นถือมั่น ก็ ปีหกหกก็จะทำเข้มข้นขึ้นจากทำทำสมาธิทุกเช้าก็อาจจะเป็นเช้าเย็นเช้าค่ำ หรือถ้าว่างก็อาจจะมี ช่วงพักเที่ยงสักนิดหน่อย นะครับคือถ้าคุณไปนั่งสมาธิปีละครั้งสิบวัน ผมบอกเลยสู้นั่งทุกวันวันละห้านาทีไม่ได้ เพราะเป็นการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเป็นทักษะครับการนั่งสมาธิเจริญสติเป็นทักษะเหมือนขี่จักรยานคุณต้องมีความขยันหมั่นเพียรในการลงมือทำอ่าก็ นี่คือสิ่งที่ผมอยากแลกเปลี่ยน นะครับ ก็ปีหกห้าเรื่องออกกำลังกายเรื่องเงินเรื่องทำสมาธิเจริญสติถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรครับ และผมก็อยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆครับสวัสดีครับผม